ที่อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะครับคือเป็นหนังที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักบุคคลคนนี้นะครับคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะของโลกอีกหนึ่งคนที่โลกหลงลืมไปนะฮะหรือโลกอาจจะแบบไม่ได้กล่าวถึงหรือว่าจดจำอะไรขนาดนั้นเอ่อผมจะบอกว่า นี่คือเรื่องราวของนิโคลา Tesla นะครับผมซึ่งก็คือเป็นอีกหนึ่งคนที่ เกิดมาในช่วงเวลาเดียวกับตอนที่โทมัส อัลวา เอดิสันมีชีวิตหรือว่าคนที่ทำหลอดไฟให้พวกเราเนี่ยนะฮะต่างๆนานาหรือว่าคนที่ประดิษฐ์กล้องคิเนโท คิเนโทสโคปที่เป็นตัว ประดิษฐ์อะไรอะเรื่องกล้องภาพยนตร์ตัวแรกของโลกหรือว่าสิ่งประดิษฐ์อื่นๆต่างๆอีกมากมายก่ายกองนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเนี่ย ก็จะมีนักวิทยาศาสตร์อีกหนึ่งคนที่มีความสติเฟื่องแล้วก็บ้าแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะล้ำแล้วก็มาก่อนการนะครับคนคนนั้นก็คือนิโคลา Tesla เนี่ยที่มาแล้วเราก็ได้เห็นว่าเขาเนี่ย ทำไมถึงแบบยิ่งแข่งยิ่งแพ้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันแต่หนังเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเล่าหนังได้อย่างแบบ น่าสนใจนะครับเอาเอางี้ก่อนที่ผมจะเข้าไปในเรื่องของตัวหนังเนี่ยผมขออนุญาต พูดถึงแบบ Tesla เบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับคือผมรู้สึกว่าการที่ผมได้ดูเรื่องของ Tesla เนี่ยคือผมก็เป็น เอฟ ซี ของนิโคลา Tesla อยู่แล้วนิโคลาเนี่ยนะครับคือ แกเป็นคนที่ชอบทำอะไรแบบเกินตัวคือคนที่แบบอยู่ในยุคนั้นนะเนาะโดยเฉพาะยิ่งยุคนั้นยุคที่มันเป็นแบบยุคเปิด ประเทศอเมริกาที่เป็นดินแดนแห่งเสรีเป็นช่วงที่เราจะต้องสำรวจคิดค้นสิ่งใหม่ๆอะไรต่างๆเนี่ย เราก็จะได้เห็นคนอย่างแบบเอดิสันคนอย่าง Tesla คนอย่างอะไรอีกมากมายนะครับก่ายกองที่เราจะได้เห็นการสนับสนุนแล้วก็เป็นช่วงยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมที่บอกว่าเป็นช่วงที่เราจะต้องแบบเห็นการเติบโตของบ้านเมืองเห็นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆใหม่ๆมากมายพวกเครื่องบินอะไรต่างๆก็ถูกคิดค้น อะไรต่างๆมากมายเนาะก็คือมาในยุคนั้นทั้งนั้นเลยนะฮะ ทีนี้เราก็จะพูดถึงการที่คนเราเนี่ยเวลามันมีความทะเยอทะยานเนี่ยมันอยากจะทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่เกินตัวมันอยากจะทำอะไรที่มันค่อนข้างที่จะสุดลู่สุดกูอะไรเงี้ยนะฮะแล้วบางครั้งเนี่ยพอมันมีตรงนั้นมากๆเนี่ยหรือว่าไปโฟกัสจดจ่อกับสิ่งที่เราเชื่อมากๆเนี่ยอย่างเช่นนิโคล่าเนี่ยเขาจะ Tesla เนี่ยเขาจะชอบเรื่องของแบบ อ่ะเขาจะคิดค้นเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าแต่เขาจะไม่เหมือนเอดิสันตรงที่ว่าเอดิสันเขาเชื่อในไฟฟ้ากระแสตรงแต่ว่านิโคลา Tesla เนี่ยเขาเชื่อในไฟฟ้ากระแสสลับนะครับแต่เขากลับกลายเป็นว่าแบบ ไอเดียของเขาหรือว่าสิ่งที่เขามีเนี่ยในตลอดชีวิตของการดำเนินอยู่ของเขาเนี่ยแทบจะแบบถูกมองข้ามทั้งนั้นเลยหรือว่าทำออกมาก็ยังไม่ได้ success เท่าที่ควรเรียกได้ว่าตายไปแล้วเนี่ยถึงจะเริ่มเห็นผลว่าสิ่งที่นิโคลา Tesla เป็นคนทำเนี่ยก็ ก็กลายเป็นต้นแบบของการที่มีไฟฟ้าอย่างทุกวันนี้ก็ได้ใช้กระแสสลับเป็นตัว main มากกว่านั่นเองนะครับก็คือ เรารู้สึกว่า เรื่องราวของคนแบบนี้มันติดอยู่ในใจเราเรารู้สึกว่าเรื่องราวของ Tesla เนี่ยคือแบบ มันเหนื่อยแค่ไหนวะในการที่แบบมีชีวิตอยู่แล้วแบบ ยิ่งทำออกมายิ่งทะเยอทะยานแต่ว่าคู่แข่งของเราอ่ะเขาแบบทำธุรกิจก็เก่งกว่าเก็บเงินก็เก่งกว่ามีหลากหลายสาขามากกว่ามีคนนับหน้าถือตามากกว่ามีเครดิตในสังคมมากกว่าทำอะไรก็แบบว่าขึ้นเอาขึ้นเอานะฮะสามารถจับนั่นก็เป็นเงินจับนี่ก็เป็นเงินแต่นิโคลา Tesla นี่คือยิ่งทำยิ่งถังแตกยิ่งเข้าเนื้อยิ่งทำยิ่งนักลงทุนหายยิ่งทำยิ่งแบบล้มลุกคลุกคลานแล้วแบบก็ยังเชื่อในแบบเดิมก็ยังทำยังสู้ยังเชื่อใน way เดิมๆอะไรเงี้ยก็คือยังแบบยังทำแบบไม่ได้ไปยอมแพ้แล้วไปหาอย่างอื่นทำอะไรเงี้ยแต่ว่าเขายังสู้ต่อแล้วก็พยายามจะดั้นด้นทำไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าโอเคตอนหลังเนี่ยชีวิตจะเริ่มเป็นหนี้เอ่ยอาจจะทำธุรกิจไม่เก่งเอ่ยอาจจะมีมนุษยสัมพันธ์ที่แบบไม่ได้มีเครดิตในสังคมเยอะอะไรอย่างนั้นนะฮะแล้วทำให้แบบ กลายเป็นหนี้ต้องไปทำงานขุดดินยันที่แบบว่าต้องแบบแก่ตาย แบบโดดเดี่ยวในห้องในอพาร์ตเมนต์ในตึกอะไรอย่างเงี้ยที่แบบดูแล้วก็แบบน่าเศร้ามากเลยกับการที่แบบมีนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกที่เขาพยายามจะคิดอะไรใหม่ๆเพื่อเป็นนวัตกรรมของโลกแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องตายอย่าง อดสูตายอย่างน่าสังเวชอ่ะนะครับ เอ่อผมก็เลยรู้สึกว่า เขาก็คือหนึ่งในแรงบันดาลใจเหมือนกันนะฮะที่ทำให้เราได้เห็นว่าในยุคสมัยของทุกยุคสมัยเนี่ยมันยังมีเรื่องของการที่แบบเราไม่รู้จริงๆเนาะว่าเวลาสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยทุกๆครั้งเวลาเราทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราเชื่อหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราจะเห็นเสมอคือมันเขาเรียกว่าเหนือฟ้ามันยังมีฟ้าคือแบบ เหนือ Tesla ยังมีเอดิสันอะไรอย่างเงี้ยคุณ get ป่ะคือมันจะเป็นอารมณ์แบบ เอ่อคู่แข่งไกลๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มันก็จะเห็นว่าเฮ้ยทำไมเราถึงไปไม่ถึงเขาสักทีหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะเป็นความรู้สึกที่ยิ่งแข่งยิ่งแพ้ยิ่งแบบ สุดท้ายก็พ่ายแพ้ตัวเองอะไรเงี้ยเออมันก็จะเป็นเรื่องของแบบ ความ pressure บางอย่างมากๆเลยที่เราต้องเจอกันในฐานะบุคคลหรือว่าเป็นการที่เราเป็นนักคิดเราเป็นนักลงสนามเราเป็นนักลงมือทำแต่มันไม่ใช่ว่านักลงมือทำทุกคนเขาจะแบบได้ความสำเร็จอย่างที่เขาต้องการหรือว่าอย่างที่เราตั้งใจว่าโอ้ฉันจะเป็นตำนานฉันจะแบบคิดนู่นคิดนี่แล้วเป็นแบบ แบบเมนของโลกได้อะไรเงี้ยที่มันจะมามีในฉากนึงในหนังของเรื่องนี้เหมือนกันที่บอกว่าทุกๆคนเนี่ยก็อยากจะแบบ rule the world อ่ะเก็ตว่าคือแบบอยากจะกำหนดกฎเกณฑ์ให้กับโลกใบนี้อยากจะเป็นคนนำทางอยากจะเป็นแสงสว่างแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนจะมี สิทธิ์ในการกุมอำนาจนั้นน่ะหรือว่ากุมบังเหียนนั้นน่ะนะฮะบางคนเนี่ยใช้เวลาทั้งชีวิตก็ไม่พอบางคนต้องตายไปก่อนถึงจะได้รับการยกย่องอะไรเงี้ยมันเลยมีคนอย่างแวนโก๊ะมันเลยมีคนแบบดาวินชีหรืออะไรหลายๆคนที่แบบว่าโอ้พอยิ่งตายเนี่ยยิ่งดังเข้าไปใหญ่นะครับแต่ก็น่าเสียดายหรือโมซาร์ทก็ตามคือแบบน่าเสียดายตรงที่ว่าในช่วงเวลาที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยเขากลับไม่ได้รับการยกย่องหรือว่าสนใจมากเท่าที่ควรนักนะครับอืม โอเค ทีนี้เราจะมาพูดถึงตัวหนังบ้างดีกว่า ผมว่าตัวหนังรอบนี้มีการเล่าเรื่องได้อย่างน่าสนใจนะฮะ เนื่องจากว่า หนังเรื่อง Tesla เนี่ยนะครับ ก็ชื่อหนังก็บอกเลยว่านี่เขาจะมาพูดถึงเรื่อง Tesla นะ ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่อง The Current War หรือแม้กระทั่งหนังของคริสโตเฟอร์โนแลนคือเรื่อง The Prestige ก็มีตัวละครอย่างนิโคลัส Tesla ขึ้นมา ซึ่งซึ่งเวลาเราจะเห็นตัวละครเนี้ยมันก็จะมีแบบเดินเดินมาเท่ๆแล้วข้างหลังมันจะเป็นแบบไฟฟ้า เต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับอีลอน มัสก์ในการตั้งชื่อบริษัทอย่าง Tesla หรือเปล่าที่แบบอารมณ์แบบฉันจะยอมแพ้แต่ฉันก็ไม่แพ้อะไรเงี้ยฉันก็จะสู้จะยิ่งแข่งยิ่งแพ้แต่ฉันก็จะสู้จนกว่าฉันจะฉันจะชนะอะไรเงี้ยเออผมว่าไม่ต้องถึกมากเลยนะอะไรเงี้ย <laughs> นะฮะสำหรับตัวหนังเรื่องนี้นะฮะมีวิธีการเล่าที่น่าสนใจตรงที่ว่ามันไม่เล่าแบบหนัง mass ว่ะมันเล่าแบบหนังแบบเรียกได้ว่าหนัง art เลยก็ว่าได้นะฮะคือมันสามารถที่จะเล่าหนังออกมาได้อย่างแบบ คือผมบอกเลยว่ามันคงไม่ใช่หนังสำหรับทุกคน ผมต้องพูดตรงนี้ก่อนผมจะบอกว่านี่คือหนังที่ แบบสามารถเล่าเรื่อง mass mass ให้มีความเฉพาะกลุ่มได้แต่โชคดีว่าเราดันสนใจ Tesla พอดีเราดันสนใจวิธีการเล่าเรื่องแบบนี้ซึ่งมันจะเป็นการเล่าหนังแบบคุณนึกสภาพเหมือนกับเป็นหนังแบบ high concept ที่มีความเป็นแบบ กึ่งกึ่งละครเวทีกึ่ง mockumentary ที่เป็นเหมือนกับสารคดีปลอมๆแล้วก็มีภาพ surreal ขึ้นมาเช่นแบบมันจะมีภาพแบบโทมัสเอดิสันจับมือกินข้าวคุยกันกับ Tesla หรือว่าแบบ แบบเอาไอติม โปะหน้ากันอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันคงทำไม่ได้ในชีวิตจริงอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้เขาก็จะมีการแซวมีความแบบว่าใช้ความเป็น black comedy ที่จะเล่าเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับแล้วที่สำคัญคือมันก็จะเล่าเรื่องต่างๆที่มันจะพูดถึงชีวิตของ Tesla โดยที่อาจจะมีผู้บรรยายอีกทีนึงนะฮะจะมีแบบ narrator เหมือนกับเป็นเหมือนกับแบบละครเวทีเลยแหละแล้วมันก็จะมีการดีไซน์เล่าเรื่องต่างๆว่าช่วงชีวิตในแต่ละช่วงของ Tesla เนี่ยเขาจะเป็นยังไงบ้างเขาจะต้องเผชิญกับอะไรเขาจะเผชิญกับความกดดันของสังคมนั้นนั้นๆยังไงนะครับแล้วเขาจะเอาตัวรอดไปได้ยังไงนะครับก็ ผมรู้สึกว่ามันก็เลยกลายเป็นหนังที่มีการโดดมีความโดดเด่นในเชิงของการเล่าเรื่องด้วยนะครับคือผมรู้สึกว่าด้วยวิธีที่มันเล่าอย่างเงี้ยคนที่เข้าถึงหนังก็จะเข้าถึงไปเลยก็จะยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยวิธีการนำเสนอมันแปลกดีว่ะมันทำให้หนังชีวประวัติมันไม่ใช่หนังที่แบบมาแบบดัดดานเหมือนคนอื่นที่มันจะมาแบบสร้างมาเรื่องนึงแล้วก็จากไปอะไรเงี้ยแต่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้การสร้างของมันเนี่ยมันจะมีความโดดเด่นด้วยตัวมันเองในแง่ของการเล่าเรื่องในแง่ของการสร้างในแง่ของการที่จะแบบ ดึงคนดูให้เข้ามาอยู่ในหนังได้หรือว่าให้เรารู้จักมิติตัวละครของ Tesla ซึ่งรับบทโดยอีธาน ฮอว์คด้วยซึ่งอีธาน ฮอว์คก็เล่นบทนี้ได้ดีมากนะครับก็รู้สึกเลยว่ามันมีมิติที่ซับซ้อนหลายอย่างจริงแล้วเราก็เห็นเลยว่าเขาต้องเผชิญความกดดันในชีวิตตัวเองค่อนข้างสูงแล้วเขาก็ยังต้องสู้กับสิ่งที่ตัวเองเชื่อต่อไปสู้ในความเชื่อของตัวเองสู้ในองค์ความรู้ที่ตัวเองคิดว่าสิ่งที่ตัวเองมีมันยังมีคุณค่านะมันยังมีประโยชน์นะถึงแม้ว่าคนมากมายเนี่ยจะเคยเห็นประโยชน์แล้วก็ไม่เห็นประโยชน์บ้างก็ตามนะครับแต่ว่าเขาก็ต้องสู้ในสิ่งที่เขาเชื่อต่อไปจนชีวิตจะหาไม่อะไรอย่างเงี้ยแหละนะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่า มันน่าสงสารจังเลยตรงที่ว่าบางคนเนี่ยเป็นอัจฉริยะบางคนเป็นคนเก่งแต่ว่า โอกาสหรือว่าที่ยืนในสังคมของเขาเนี่ยมันมีไม่สู้มากเท่าคนที่อาจจะเก่งน้อยกว่าหรือว่าอาจจะแบบ เขาเรียกว่าต้องเห็นต้องเห็นหลายๆด้านอ่ะมันก็ทำให้เราได้เห็นแหละว่าชีวิตของเราเนี่ยมันก็คือมิติของชีวิตคือเราอาจจะใช้ชีวิตแบบด้านเดียวไม่ได้ไงถ้าเราเก่งในเรื่องที่เราชำนาญอย่างเดียวเนี่ย แล้วเราเป็นเสือกเป็นคนแบบเป็นเฮดเองเป็นคนลงทุนเองหรืออะไรต่างๆมันจะกลายเป็นว่าเฮ้ยสุดท้ายเราไม่เก่งการเงินเว้ยเฮ้ยเราทำงานเราขาดทุนอีกแล้วเราเข้าเนื้อเอยหรือว่าเราต้องไปพึ่งคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยเออมันก็จะกลายเป็นเรื่องแบบ ทำให้เราเห็นแหละว่าชีวิตเรามันอยู่คนเดียวไม่ได้มันตัวคนเดียวไม่ได้นะฮะและที่สำคัญคือบางทีเนี่ย มันก็เป็นสัจธรรมชีวิตที่หลายๆครั้งเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งคนที่ลงมือทำเนี่ย สิ่งที่เราทำสำเร็จเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่าสิ่งที่เราทำไม่สำเร็จก็ได้นะครับอ่าคุณคุณฟังทันป่ะคือประโยคนี้ผมว่าแบบฮุกผมเลยนะคือสิ่งที่เราทำสำเร็จเนี่ยในชีวิตของความเป็นจริงของพวกเราเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่าสิ่งที่เราทำไม่สำเร็จก็ได้พูดง่ายๆก็คือว่าเราในชีวิตของเราที่เราเกิดมาเนี่ยเราอาจจะมีแต่เรื่องล้มเหลวเราอาจจะมีแต่เรื่องที่แบบ fuck up หรือว่าทำเรื่องต่างๆแล้วมันแบบไม่เป็นอย่างที่เราต้องการไม่เป็นอย่างที่เราหวังไว้นะครับมันอาจจะมีคนอย่างเอดิสันบ้างที่ อาจจะใช้เงินเกินตัวเหมือนกันอาจจะทำนั่นทำนี่เยอะแต่ว่าเขาก็ยังมีจุดที่สำเร็จตรงที่ว่าอย่างน้อยไม่ว่าเขาจะล้มเหลวยังไงเขายังหาเงินกลับมาได้อะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเราแบบ ทำแล้วก็ยังไม่สำเร็จแล้วพอเรื่องอื่นๆเราอ่อนด้วยเช่นเรื่องธุรกิจเราอ่อนเรื่องความสัมพันธ์ผู้คนเราอ่อนหรือว่าเรื่องแบบ เส้นสายเรา connection เราอ่อนอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เอฟเฟกต์กับเราแน่นอนในการดำเนินชีวิตโดยเฉพาะยิ่งคือถ้าเราจะต้องใช้เงินมือเติบเพื่อรองรับกับสิ่งที่เราคิดนะเพื่อที่จะทดลองเพื่อที่จะประดิษฐ์แล้วมันต้องใช้ เงินมหาศาลในการทำอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดผล impact ต่อความเชื่อถืออะไรเงี้ยได้ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราทำไปมันอาจจะแบบไม่สำเร็จอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็รู้สึกว่าผมชื่นชม คนยุคก่อนมากเลยก็รู้สึกว่ามันมันน่าจะเป็นยุคก่อนช่วงสงครามโลกอะไรเงี้ยคือมันก็จะเป็นยุคที่แบบ มันจะมีความแบบเออ ช่วงหนึ่งแปดไปปลายหนึ่งเก้าต้นๆอะไรเงี้ยเออมันมันจะเป็นช่วงที่แบบค่อนข้างที่จะเฟื่องฟูเหมือนกันในช่วงนั้นอะไรผมว่ามันจะมีความแบบ เอ่อทุกคนพยายามที่จะ ต่อสู้เพื่อที่จะ เอาสิ่งใหม่ๆเข้ามาอยู่ในโลกนี้พยายามจะหาเรื่องอะไรที่มันเป็นแบบ explore หรือว่าสำรวจสิ่งที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกพยายามที่จะพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะครับขึ้นมาก็เป็นต้นแบบของอะไรหลายๆอย่างที่เราได้มีโอกาสใช้กันอย่างในทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอไม่ว่าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์อะไรต่างๆมากมายอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ดู Tesla เนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็ทำให้เราได้คิดถึงอะไรหลายๆอย่างเช่นกันมันก็เป็นหนังที่ดูแล้ว อืมอาจจะดูไม่ง่ายนะอาจจะดูแล้วอาจจะมีความแบบต้องตีความบ้างอาจจะดูแล้วอาจจะต้องแบบ ตามเรื่องราวของเขาให้ทันอ่ะพูดง่ายๆเพราะว่ามันก็จะมีเรื่องราวต่างๆข้อมูลอะไรบางอย่างที่แบบ คือถ้าเราไม่ได้ศึกษาเองตรงนี้มันก็อาจจะแบบเราอาจจะตามไม่ทันได้ก็ก็เป็นได้อะไรเงี้ยฉะนั้นถ้าเรารู้ข้อมูลเบื้องต้นของ Tesla ไปดูก็จะยิ่งอินได้มากขึ้นหรือถ้าเรารู้ว่าโอ้ Tesla มันจะเป็นประมาณไหนยังไงเนี่ย ชีวิตเขาจะต้องเจอแต่ความระหกระเหินแต่ความยากลำบากอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเรามาดูหนังเรื่องนี้เราก็จะยิ่งเห็นใจเขาว่าเออชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยนะฮะมันแบบ การที่คุณคิดว่าแบบเฮ้ยฉันจะมองแบบคนนู้นคนนี้เป็นไอดอลอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆแล้ว ผมว่าเขามีราคาที่ต้องจ่ายอย่างมากมายมหาศาลโดยเฉพาะยิ่งคนที่จะเป็นตำนานของโลกหลายๆครั้งเนี่ยช่วงของคนที่มันมีความเป็นแบบไอคนนั้นก็ตำนานไอคนนี้ก็ตำนานเนี่ยเก็ตป่ะคือมันมาในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยคนมันไม่สามารถที่จะจดจำได้ทุกคนแต่คำถามคือผมรู้สึกว่าคนอย่าง Tesla เนี่ยเขาควรจะถูกลืมเหรอผมรู้สึกว่าเขาไม่ควรถูกลืมผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ดีตรงที่ว่ามันเหมือนได้ย้อนเวลาแล้วก็พาเขาขึ้นมาจากหลุมแล้วก็ได้ทำให้เขากลายเป็นที่น่าจดจำในแบบที่ควรจะเป็นอีกครั้งหนึ่งทำให้เราได้รู้จักเรื่องราวชีวิต insight ต่างๆของ Tesla ทำให้เราได้เห็นว่านี่แหละคือต้นแบบของอีกหนึ่งคนที่ทำให้เทคโนโลยีเรามาถึงทุกวันนี้ได้ถ้าเกิดไม่มีคนคนนี้โลกเราก็อาจจะแบบพัฒนามาถึงวันนี้ได้ช้ากว่าก็ได้นะครับฉะนั้น มันก็เป็นคุณูปการของนักวิทยาศาสตร์นะฮะที่เขาทำสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้แล้วก็ควรค่าต่อการจดจำนะฮะฉะนั้น นี่ก็เป็นหนึ่งหนังที่ดูแล้วรู้สึกว่ามันมีคุณค่าในตัวมันเองนะครับก็สไตล์การเล่าเรื่องก็สามารถมาดูและศึกษาได้แต่ในขณะเดียวกันเรื่องราวของ Tesla เองเนี่ยก็ดูในเรื่องนี้ก็ยังรู้สึกประทับใจครับรู้สึกว่ามันยังมีเรื่องราวที่เอ๊ะมันยังเป็น insight ที่เราอยากจะเห็น ในหนังสักครั้งหนึ่งหรือแม้กระทั่งที่ว่า ตีความใหม่เพิ่มเติมอะไรเงี้ยแล้วก็หาวิธีการเล่าเรื่องที่มันแปลกใหม่มากกว่าเดิมนะครับเรื่องนี้ก็ทำให้เราเห็นแล้วก็ อยากจะรู้จัก Tesla มากขึ้นอยากจะ search Google แล้วก็หาว่า Tesla เขาคือใครหรือแม้กระทั่งที่ว่าเราอยากจะไปดูหนังเรื่องอื่นๆที่มี Tesla อยู่ในหนังด้วยซ้ำนะครับก็หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งหนังที่หลายๆคนดูแล้วก็อาจจะคิดอะไรได้อาจจะได้ข้อคิดนั่นนี่ก็มาแชร์กันได้นะครับมาคอมเมนต์กันได้ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบยังไงบ้างเนาะนะฮะแต่ว่าถ้าคุณแบบเป็นคนที่ง่วงง่ายก็หาน้ำหาอะไรกินหน่อยก็ดีเพราะว่ามันอาจจะมีช่วงที่ทำให้คุณแบบหลับได้ก็มีเหมือนกันเพราะว่าตามสไตล์หนังอะเพราะวิธีการเล่าอาจจะมีความซับซ้อนบ้างหรือเนิบบ้างบางจุดอะไรเงี้ยก็ลองดูแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันจูนกับผมติดแล้วผมก็โอเคกับหนังเลยทีเดียวนะครับ โอเคใครที่ชอบรีวิว เรื่องนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะ Big NapatSL Viral Story หรือช่อง NapatSL นะครับใน YouTube แล้วก็จะมีเรื่องราวภาพยนตร์ต่างๆหนังหรืออะไรต่างๆมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังนะฮะก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ติดตามรับชมกันใครที่อยากจะพาเพื่อนพาคนรู้จักไปดูนะฮะพาคนรักไปดูก็แล้วแต่นะครับคุณจะได้แรงบันดาลใจจากหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ชั้นเอกของโลกนะครับที่ เป็นตำนานอีกคนหนึ่งที่ควรจะต้องแบบไม่ลืมเขานะครับก็อยากให้ไปดูกันสักครั้งหนึ่งหรือว่าศึกษาชีวิตของผู้ชายคนนี้สักครั้งหนึ่งครับผมว่าคนคนนี้มีของแล้วก็มีความทะเยอทะยานมีความกล้ามีความบ้ามีความที่จะ เอาชนะให้ได้ทำลงมือทำให้ได้เป็นนักลงมือทำและ ทำให้เราได้เห็นว่า นักลงมือทำทั้งหลายเนี่ยนักลงสนามทั้งหลายเนี่ยถึงแม้ว่าสิ่งที่เขาทำไว้มันอาจจะยังไม่แบบ ปังในยุคของเขาแต่มาถึงยุคของเราเนี่ยมันอาจจะเกิดผล ที่ ที่แบบที่เขาจะคงต้องดีใจแน่นอนถ้าเขามีชีวิตอยู่อะไรเงี้ยอืมแต่ก็น่าเสียดายตรงที่ว่าเขาคงไม่มีชีวิตอยู่ฉะนั้นเราก็ถือว่าเฉลิมฉลองให้เขาได้การดูหนังเรื่องนี้แทนกันละกันนะครับเพื่อ respect ว่าคนแบบนี้ก็คืออีกหนึ่งคนที่น่ายกย่องครับผมอ่ะโอเคครับผมก็ขออนุญาตจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะฮะ แล้วพบกันใหม่กับ บิ๊กรีวิวหนังครับขอบคุณและสวัสดีครับ